สวัสดีแฟนบอลทุกท่าน freestyleunited วันนี้ขอเสนอเรื่อง 4 เหตุผลที่ทำให้ลูกากูปืนฝืดในช่วงนี้ เนื่องจากช่วงนี้กองหน้าชาวเบลเยียมของ Manchester United กำลังประสบปัญหาปืนฝืดยิงประตูไม่ได้มา 6 นัดติดต่อกัน หลังจากที่ช่วงแรกออกสตาร์ททำประตูได้อย่างต่อเนื่อง และในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงสาเหตุหลักๆว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อแรกคือการขาดพอล ป็อกบา เนื่องจากคู่หูอย่างพอล ป็อกบาจอมทัพคีย์แมนตัวเก่งของทีมได้รับบาดเจ็บทำให้ทีมขาดการสร้างสรรค์โอกาสและการเชื่อมเกม และในหลายครั้งลูกากูต้องทำอะไรหลายอย่างด้วยตัวเอง เหมือนที่พอล สโคลเคยออกมาพูดว่า หากพอล ป็อกบากลับมาเมื่อไหร่ เขาจะสร้างความแตกต่างในการเล่นและช่วยลูกากูได้อย่างแน่นอน 2. การที่ยูไนเต็ดไม่มีปีกธรรมชาติ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าทีมจะใช้บริการกองหน้ากึ่งปีก ที่มักจะเลี้ยงตัดเข้ามายิงเองซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอองโตนี่ มาร์เซียลหรือมาคัส แรดฟอร์ดทำให้กองหน้าตัวเป้าอย่างลูกากูมีโอกาสที่จะได้บอลน้อยลง 3. ฟอร์มดรอปของมาคิทยาน เป็นที่เข้าใจกันว่ากองกลางจอมแอสซิสต์มาคิทยานออกสตาร์ทในฤดูกาลใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่แล้วฟอร์มการเล่นของเขาก็ตกลงอย่างน่าใจหาย จนเริ่มเข้าๆออกจากตำแหน่งตัวจริงในทีมแล้วในเวลานี้ และเหตุผลข้อสุดท้ายก็คือความเฉียบขาดของลูกากูเอง หลายๆ นัดที่ผ่านมาเราจะสังเกตได้จากการหาพื้นที่ การครองบอล และการจบสกอร์ของดาวเตะเจ้าของค่าตัว 75 ล้านปอนด์นี้ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร เหมือนที่เธียรี่ อองรีที่เคยออกมาวิเคราะห์การเล่นของลูกากูว่า ยังทำได้ไม่ดีและต้องแก้ไขโดยด่วน โดยเฉพาะการหาพื้นที่และการวิ่งไปรับบอลจากเพื่อนร่วมทีม และนี่คือ 4 เหตุผลหลักๆที่ลูกากูฟอร์มตกและขาดความมั่นใจนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไป แล้วเจอกันในเพจ freestyleunited พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ